สวัสดีนะครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube เราไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็มาจากคลิปที่แล้วที่เราไป วัดเขาซับพงโพธิ์นะครับผมก็มาต่อที่นี่เลย ตัวนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศเหมือนปราสาทหินเลยนะครับ แต่เขา กำลังก่อสร้างใหม่ทำใหม่ ดูสวยยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับตรงนี้ที่ วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวพาเดินชม ให้ทั่วๆครับเท่าที่จะเดินได้เพราะว่ามัน มันกว้างมากใหญ่มาก มันบางจุดก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม เราจะเดินไปจุดไหนที่เดินเข้าได้เนาะ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับเนี่ย ฝั่งนี้คือแบบ มัน ยิ่งใหญ่อลังการมาก ดูดิ โอ้โหกว้างแล้วก็ใหญ่อลังการนู่น ตรงทางเข้าครับเป็นประตูตรงนั้นสาม สามยอดตรงนั้นก็กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จดีครับ เห็นที่น่าจะเดินเที่ยวแล้วก็สวยๆ ก็น่าจะเป็นฝั่งนี้ แล้วก็บริเวณฝั่งเนี้ยครับ น่าจะเดินเที่ยวได้น่าจะเสร็จละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้ก็กำลังก่อสร้างเนี่ยตรงนี้ก็ยังเทปูนทางเดินอยู่เลย แต่เมื่อกี้ถามพี่เขาที่ขายดอกไม้เขาก็บอกว่าเขาเดินเดินเข้าไปดูได้แต่ ผมไม่เข้าไปดีกว่า <laughs> เพราะเขากำลังก่อสร้างอยู่กว่ามันอันตราย ไปเดี๋ยวผมพาเดิน ชม รอบๆทั่วๆให้ รอบให้ทั่วเลยนะครับอ่าที่วัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์ ไปกันครับ ตอนนี้มาบูชาพวงมาลัยนะครับ พวงละยี่สิบบาทนะครับ โอ้โห ตอนนี้ไปไหว้เป็นอะไรนะครับคุณพี่เกศาพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ
เกศาพระพุทธเจ้าสี่องค์
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ จุดนี้นะครับเราก็บูชาพวงมาลัยมา ไป สักการะไหว้เกศาพระพุทธเจ้าครับจุดนี้ เข้ามาจุดนี้เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ก็ขึ้นไป ไหว้วางพวงมาลัยแต่ไม่รู้ขึ้นด้านไหนด้านหน้านะเราน่าจะขึ้นด้านข้างเพราะว่า มันมีจุด ที่ขายพวงมาลัย หมดเลย
มีนมสาวในนมสาวคืออะไร นมสาว รู้ไหมว่านมสาวคืออะไร
เราน่าจะต้องเดินวนก่อนนะ เนี่ยครับเขาบูชาพวงมาลัยเขาก็จะมาวางตรงนี้ สวยนะ เนี่ยครับ จะมีพานพุ่มก็มีครับ แล้วแต่ใครจะบูชามา วางไว้สวยเลยอะ สีเหลืองดูสิครับ น่าจะอยู่ด้านในนะเกศาพระพุทธเจ้า เราขอวางตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดหลวงปู่ฤาษีตาวัวครับ เป็น ก้อนหินที่เขาวางไว้ข้างข้างบนนะ เขาจะแกะสลักเป็น ปู่ฤาษีตาวัวแต่ตอนนี้เขายังไม่แกะนะครับ พาเข้ามาชม บรรยากาศด้านในนะครับก้อนหินที่เขาตั้งไว้อยู่ตรงนี้นะครับเขาจะแกะสลักเป็น ปู่ฤาษีตาวัวครับผม เดี๋ยวพาทุกคนไปชมจุดต่อไปครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดพระนอนนะครับเป็น เขาแกะสลักหินแล้วก็มาต่อกันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ หลายชิ้นนะ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณเจ็ดชิ้นได้นะครับ จุดนี้จะเป็น จุด อรหังพุทโธเป็นเจดีย์ โอ้ เจ็ดแปด เรานับได้กี่ยอดเมื่อกี้ <laughs> เรานับได้หกยอด อ๋อแปดฝั่งโน้นหกเจ็ดแปด ทำไมเรานับได้แปดไม่มีแปดเหรอ เรานับผิดตรงไหน นะครับเขาก็ทำเป็น สวน ปลูกต้นไม้สวยเลยนะครับ โอเคใช้ได้อะ เดี๋ยวพาทุกคนไป ชมด้านในฝั่งโน้นนะครับผม ตอนนี้เหมือนแดดจะ ให้หายไปละจางๆไปกับเมฆ เดี๋ยวแดด ออกก็แดดหาย แต่บรรยากาศวันนี้ก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับยังมีลมเย็นๆ พัด วิวๆตลอดเวลาอยู่ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ก็ ไม่อยากจะคิดสภาพดูสิครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ น่าจะร้อนมาก จัดสวนได้สวยมากเลยนะครับตรงนี้ จุดเนี้ย สวยจริงๆ ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ <laughs> หมายถึงอะไรนี่ ยอผู้หญิงวอแหวนสอเสือหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปตรงซุ้มดอกไม้ตรงนี้นะครับผม น่าจะ ผมจะเดินเข้าไปจุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละ แล้วผมก็จะ กลับเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันครับ จุดนี้เป็นปราสาทหลวงปู่หินนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชุด พานพุ่มแล้วก็พวงมาลัยให้เรา เข้าไปกราบไหว้ หลวงปู่หินได้ครับ จุดนี้เป็นจุดปราสาท วัดภูม่านฟ้าเลยครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วผมก็จะกลับละ เพราะว่าผมจอดรถไว้ด้านใน ผมไปจอดรถเสร็จผมเดินไปข้างหน้า แล้วจะเดินเข้ามาฝั่งนี้ครับ จะพาเดินดู รอบๆจุดนี้ พอ ให้เห็นภาพ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็ยัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จดีนะครับ ยังเห็นพระท่านยัง นั่งทำหินทำอะไรอยู่เลยนะครับ ฝั่งนี้ ก็ยังไม่เข้าไปแล้วกัน เพราะว่ามองมองดูเข้าไปอ่ะด้านในยัง ยังไม่เสร็จดีเลยครับ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีคนเดินเข้าเลยครับ มีแต่ถ่ายรูปอยู่ด้านหน้า ถ่ายรูปอยู่ด้านหน้าแล้วก็ ไม่มีใครเข้ามา ผมก็เดินเข้ามา ให้ใกล้สุดประมาณนี้ครับ แต่คงไม่ได้เข้าไปด้านในครับ ดูแล้วยังไม่เสร็จดี น่าจะใช้เวลาอีกนานนะ เพราะว่ามันสถานที่มัน มันกว้างมากครับ ใหญ่มาก แล้วเขาก็ทำได้สวยด้วยนะครับ ทำปราสาทได้สวยเลย ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่กว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ วัดภูม่านฟ้า จากนี้ก็จะกลับแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ